โอ้ป้าไม่มีเงินแล้วยังจะมาขึ้นรถเนี่ยนะ
ช่วยป้าหน่อยนะนะ
ป้าเงินค่ารถก็ไม่มีแต่งตัวก็สกปรกยังจะมาหน้าด้านขึ้นรถผมอีกเหรอ เกลียดจริงเลยพวกคนจนเนี่ย ป้ามีอะไรครับ
ป้าจะขอติดรถไปร้านขายของเก่าหน่อยนะจ้ะป้าเจ็บขาเดินไม่ไหว
อ๋อได้ดิผมขอ300 บาท
ป้าไม่มีเงินนะจ๊ะ
เอ้าโอ้ป้าไม่มีเงินแล้วยังจะมาขึ้นรถเนี่ยนะ
ช่วยป้าหน่อยนะนะ นะช่วยป้าหน่อ้ย
โอ ไม่เอาหรอกป้าเงินค่ารถก็ไม่มีแต่งตัวก็สกปรกยังจะมาหน้าด้านขึ้นรถผมอีกเหรอเกลียดจริงเลยพวกคนจนเนี่ย
อุ้ย
เห็นไหมเนี่ยเขาบีบแตรไล่ผมแล้วไปเลย โอ้ย
ป้าจะไปไหนครับ
เออ ป้าจะไปร้านขายของเก่านะจ๊ะ
อ๋อ อย่างนี้เดี๋ยวผมไปส่งครับป้า
เออ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับป้า เดี๋ยวผมไปส่งให้ฟรีครับ
อ๋อ ถ้างั้นก็ได้จ้ะ
ไป มาครับป้า เดี๋ยวผมช่วยถือของ เชิญครับ ไปครับ ป้าทำไมมานั่งนี่ล่ะครับ ไม่ไปนั่งหน้าครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้านะแต่งตัวสกปรกเดี๋ยวมันจะเปื้อนรถ
ไม่เป็นไรครับป้า ไปนั่งข้างหน้าเถอะครับ รถเปื้อนไม่เป็นไรหรอกครับไปเร็ว
จะ ดีเหรอ
ไปเถอะครับผมมา
อ๋อขอบใจจ้ะ
นั่งตามสบายเลยครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ครับป้า
ขอบใจมากเลยนะ
นะครับ ครับไม่เป็นไรครับครับผมเดินทางดีๆนะครับ
จ้ะขอบใจมากๆเลยนะพ่อหนุ่ม
ครับผม
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี